พี่น้องครับหลังจากที่เฮามาเฮ็ดงานไต้หวันได้เกือบสามเดือนแล้วเนาะก็สิ่งที่หนึ่งอยากมาเว้าสู่ฟังก็คือเรื่องของค่าเงินหรือว่าเงิน ดอลลาร์ไต้หวันหรือ NT ไต้หวันนะครับกับเงินบาทไทยมันต่างกันจั่งใดแล้วก็บ่ว่าสิเป็นแบงก์หรือเหรียญนะครับเพิ่นใช้กัน คือของบ้านเฮาบ่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลองเรียนรู้เรื่องเงินไต้หวันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเงินในกระเป๋านะครับที่ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับออกมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกัน เฮาก็สิเริ่มจากการเอาเหรียญนะครับห้าเหรียญสิบเหรียญห้าสิบแล้วก็แบ่งมาเรียงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ นะครับเริ่มจากมื้อนี้ครับแบงค์พันนะครับ อ่ามันก็สิมีแบงค์พันแล้วก็มาแบงค์ห้าร้อยมีคนบอกว่าตอนนี้เขาออกแบงค์สองพันมาแล้วนะครับแบงค์ใหม่ ห้าร้อยอันนี้ก็คือ อ่าแบงค์ร้อยครับอีไปไขว้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาก็สิไล่ลงมาก็คือ เหรียญเด้อบัดนี้พี่น้องครับเฮาเริ่มจากเหรียญบาทก่อนเนาะนี่ครับซ้ายมือของผมคือเป็นเหรียญบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่สี่อยู่เหรียญห้าแล้วก็เหรียญสิบแล้วก็อันนี้เหรียญห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอันนี้คือเหรียญห้าสิบ แบงค์หนึ่งร้อยด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แบงค์ห้าร้อยด้านหน้าด้านหลัง นะครับอูไปไขว้แล้วก็อีเฉียนนะครับ อ่า ใบพันนะครับแบงค์พันเราเนี่ยละที่มีคน อ่าบอกว่าตอนนี้เขาออกแบงค์ใหม่ก็คือเป็นแบงค์สองพันมาแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ตอนนี้ก็คือว่า เขาเจ้าสิบ่มีแบงค์ยี่สิบ แล้วก็บ่มีแบงค์ห้าสิบคือเมืองไทยนะครับสิใช้แต่เหรียญเลยนะครับมีเหรียญบาทเหรียญห้าแล้วก็เหรียญสิบแล้วก็เหรียญห้าสิบเลยนะครับนี่ครับ นี่อันนี้ใครก็ ถือบางเทีถือเงินห้าสิบคือจังคือยังมันหน่อยเนาะเพราะว่าเฮาถือเหรียญแต่ว่าขันเมืองไทย ก็สิเป็นแบงค์ห้าสิบเนาะพี่น้อง อันนี้แบงค์ร้อยเพิ่นเป็นรูปรูปอิหยังบ่รู้นะครับศาลาอิหยังแล้วก็น่าจะเป็นรูปผู้นำเพิ่นนั่นล่ะแล้วก็มาแบงค์ห้าร้อยอุไปไขว้ นะครับเงินเขาเจ้าเอิ้น เงินดอลลาร์ NT เด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮาเอิ้นเงินบาทครับ อ่า ก็มีประวัติความเป็นมาอยู่ก็ยาวนะครับพี่น้องก็บ่ต้องเล่าเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักหลายนะครับนี่ครับเหรียญมีความต่างแบบนี้ครับเหรียญหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท นะครับ ก็สิมีแบ่งแบบนี้นะครับลองมาเบิ่งค่าเงินเนาะพี่น้องนี่ครับหนึ่ง NT ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง แค่นั้นนะครับค่าเงินเกือบเท่ากับเงินไทยแล้วครับแพงกว่าเงินไทยอยู่น้อยเดียว ถ้า หนึ่งหมื่น บาทก็จะแลกเป็นเงินไทยได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทเท่านั้นนะครับก็บ่มีความต่างกันหลายเนาะ ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะพี่น้องถือว่าคนไทยเฮานะครับก็ไปเฮ็ดงานอยู่หลายประเทศบ่ว่าสิเป็นเกาหลีไต้หวันอิสราเอล นะครับอีกหลายๆประเทศนะครับที่บ่ได้เอ่ยถึงก็คือส่วนมากคนไทยก็สิมาไต้หวันนะครับแล้วก็มาเกาหลีแล้วก็อิสราเอลเป็นประเทศหลักๆนะครับ ก็สิมีอีกหลายประเทศนะครับที่ไปกระจายกันอยู่โดยเฉพาะคนอีสานเฮา อันนี้ก็ถือว่า เพียงแต่ว่าค่าแรงนะครับอยู่ไต้หวันก็สิแพงกว่าค่าแรงอยู่เมืองไทยนะครับค่าแรงขั้นต่ำอยู่ไต้หวัน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเด้อพี่น้องเด้อ